สวัสดีค่ะอยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers Season ที่ สี่ กับการเล่น PVP นะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราอยู่ใน Legend สาม นะ เป็นตำนาน สาม นั่นเองก็อืมเราก็ได้ขนนกมาจากการ login bonus นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีขนนกตั้ง ยี่สิบ เราเล่นได้ตั้ง สิบ ครั้งนะพูดเลย เราจะมาดูว่า ยี่สิบ ขนนกนี้จะสามารถทำให้เราไต่อันดับขึ้นไปสู่ Legend สอง ได้ไหม พี่พี่เดี๋ยวนี้มันโหดร้ายนะ อ่ะ ถ้าใครสังเกตเห็นจะเห็นว่ากูเปลี่ยน เปลี่ยนลำดับในการ ในการเรียก Ranger แล้วนะคะ แล้วก็เอาน้องมะนาวมาอยู่ใน มาอยู่ในหน้าทีมนี้ มาอยู่ในทีม A นะคะ เพื่อที่จะใช้น้องมะนาวเป็นตัวหลักค่ะ ก็คือเกียร์เนี่ยก็เปลี่ยนแล้วด้วย ก็คือเอาเกียร์น้องมารีนะคะมาใส่น้องมะนาว <laughs> เนื่องจากว่าเกียร์ไม่พอ ไม่มีกระเป๋าแล้วอ่ะ ก็เลยเอาของ เอาของน้องมาลีมาใส่ก่อน เออ ขอโทษจริงๆนะมาลี อืม ต่างคนแลกกันไปค่ะ แต่ฉันมีเฮลไฟนะ เออ ก็สำหรับน้องนาวนะ ใครที่อยากรู้ว่าจะหามาได้ยังไงนะคะ ไปดูในคลิปเปรี้ยวกูนะคะ ก็ทำคลิปไว้แล้วว่าวิธีการหาน้องมะนาวตัวนี้นะ เลมอนเดนิส หายังไง เก็บยังไง ทำเรียบร้อย ไปหาดูนะจ๊ะ เอ๊ะ ดูเหมือนท่าทางจะดีเลย ท่าทางจะดี ท่าทางจะดีหรือเปล่า ช่วงนี้เราเลี่ยงการเล่นกับไฮบาระนะคะ แพ้ไปรัวๆนี่ผมนี่เข็ดเลย อันนี้ละกัน แล้วก็อย่างที่เราพูดกันไปหนที่แล้วนะว่าแบบรู้สึกว่าบอทมันจะเก่งขึ้นน่ะ มันเก่งขึ้นจริงๆนะ เหมือนที่เขาอัปเดต พี วี พี มา บอทมันเมพอะ บอทมันเก่งขึ้นเยอะเลยค่ะ กูเลยช่วงนี้ไม่กล้าเล่นกับบอทเลยนะ เล่นทีไรแพ้ทุกทีเลย โอ้พัดอย่างไว โอเค พัดใช่ไหม กลับไปจ้า ฟีดกันไปเลยตรงนี้เลย ขอเฮลไฟด้วยเลย อืม ขอยัดหน่อย โอเค คือตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าสิ่งที่จะช่วยเราได้มากที่สุดนะคะ คือมิสเตอร์เซลลี่นะ เออ มิสเตอร์เซลลี่เนี่ย เป็นอะไรที่แบบ ช่วยได้อะ ปกติถ้า ถ้าแบบเราเล่นยื้อๆแบบนี้ใช่ไหม แล้ว มันยังไม่พัดอะ จะเก็บ missile ไว้ค่ะ เออ นี่สองตาแล้วนะ ที่เราแบบเก็บ missile ไว้ ยิงตอนที่เราพัดไปนะคะ ช่วยได้เยอะเลย อ้า ขึ้นลีกจนได้ Legend สองมาแล้ว หนูมาแล้ว เจนสองนะ <laughs> ลุยต่อกันเลยดีฝ่า อืม อืม โอเคแหละ เดี๋ยวนี้เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยว ไม่ได้เปรี้ยวหรอก แต่คือแบบ รู้สึกว่า ก็เล่นเถอะอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็รู้ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ นี่ไง เดี๋ยวก็รู้ น้องช้าง นี่เปลี่ยนเกียร์ให้น้องมะนาวไปนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้กุ๊กใส่ เออ กุ๊กใส่ลด skill เออ ไม่ใช่ลด skill ดิ ลดอัตราการใช้แร่ ลดอัตราการใช้แร่ค่ะ เพราะว่ามันใช้แร่ค่อนข้างเยอะมากนะ เอาลืม โอ้ ดันให้มัน ลืมลืมลืมโหเล่นงงๆนะเนี่ย เอาแน่ อะไรเล่า ไงก็เฮลไฟอยู่ดีอะ จัดไป นี่ แน่ มี missile ยิงไป เอ้า ปัดโธ่ ต้องระวังด้วยนะ การยิง missile เนี่ย ถ้าสมมติว่าเขาอมตะอยู่นะคะ เราต้องคอยดูนะ ถ้าอมตะอยู่ก็อย่าเพิ่งยิงค่ะ เมื่อกี้นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ไม่ใช่อะไร มันมา มันมาอมตะทีหลัง กดยิงไปแล้ว แต่มันช่วยให้อัตราการชนะเยอะขึ้นนะ missile อ่ะ ใครที่ยังไม่อัพนะคะ รีบไปอัพเลยนะ missile เซลลี่ แปดสิบสามแล้วค่ะ ค่อยๆไป อันนี้เยอะไป อือหือ อันนี้พอได้ <coughs> ลุยต่อเนื่อง โอ้โห เอ็ดเวิร์ดเขาวิ่งเร็วมากอะ <laughs> วิ่งมาขนาดนี้น้องคะ สี่คูณร้อยหรือเปล่าคะ แต่น้องมะนาวเราไม่เป็นสองรองใครนะ ใส่ ใส่เกียร์ดีๆ นี่น้องมะนาวแบบช่วยได้เยอะค่ะ แล้วก็ต้องพยายามอัพผลึกด้วยนะตอนเล่นน่ะ อันแน่ ใจเย็นดิ ดัน ไม่เป็นไร ยิงไปก่อน แล้วค่อยฟีด โอเค ตามด้วยเฮลไฟ แล้ววิ่งมา ตัวฉันไปไหน เอาเฮ้ย ประเด็นคือเมื่อกี้เราโดนอะไรไปอ่ะ หายหมดเลยมั้ง เมื่อกี้ เหมือนจะหาย เหมือนตัวข้างหลังจะหายไปค่ะ ก็เลยไม่มีตัววิ่งมานะ โอเค รีบเรียก รีบเรียก รีบเรียกด่วนๆเลย ด่วนๆเลยค่ะ ตอนนี้ <laughs> รีบด่วนเลย เรียกออกมาเร็ว อย่าให้โคนันมันวิ่งมา <laughs> โคนันมันโหด เออ นี่ เห็น เห็นโคนันกระเด้งไหมข้างหลัง อ่า โอเค ตอนนี้ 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 พอดูดีอยู่ ดูดีอยู่ ยิงไปฮะ อย่าให้เขาตั้งตัวได้ อย่าให้เขาตั้งตัวได้ ตอนนี้จะเห็นว่าเสือขาวเขาไม่มีแล้วนะ โดนกระเด้ง โดนข้างหลังยิงอยู่นะคะ โดนข้างหลังของเรายิงอยู่ค่ะ อ่า โอเค โอเค แล้วข้างหน้าก็ เราค่อยๆเคลียร์ค่ะ ค่อยๆกระดึบ ค่อยๆกระดึบ สายยื้อ คือต่อให้เราเปลี่ยนตัวยังไงเนี่ย สายยื้อก็ยัง ยังคงอยู่นะ แล้วกุ๊กยังเป็นกุ๊กกูสายยื้ออยู่นะ <laughs> นี่มาแล้ว ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ ชุดใหญ่จ้า ชุดใหญ่จ้า ยิงเข้าไปจ้า missile จ้า เออ อื ชุดใหญ่ขนาดนี้ บอกเลยว่า ยังไงก็แพ้ ฮ่า <laughs> มีความฟิน มาเล่นกันต่อสำหรับ พี วี พี นะคะ ตอนนี้เราอยู่ Legend สอง แล้ว คือตอนนี้รู้สึกว่ายังไงเราก็ควรจะต้องมีฉลามปะ รู้สึกแบบเป็นอะไรที่สำคัญน่ะ สงสัยจะต้องทำจริงๆซะละ ค่อยๆเริ่มมีทีละตัวสองตัว <laughs> เออ ตอนแรกก็ว่าไม่ต้องมีก็ได้ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันแบบต้องมีแล้วเปล่าวะ <laughs> เออ เรานี่รู้สึกความรู้สึกช้ากว่าชาวบ้านตลอด มาดูกันนะฮะ อันนี้คนนี้เขาไม่มีฉลามนะ แต่เขาใช้เป็นน้องช้างค่ะ น้องช้างแล้วก็ เอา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 ตัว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 แท้งหาย เป็นน้องช้างแล้วก็ใช้ ใช้น้องแตงโม มาละ มาละ โอ้โห น้องรันติดจรวด แม่เจ้า ถ้าจะเร็วขนาดนี้ก็ นี่ไง เร็วบ้าง ยิงไปฮะ ยัด แน่ เฮลไฟกับ Missile เนี่ย combo ที่แบบเลิศนะ ลุยฮะ ใกล้แล้ว ใกล้ ใกล้แล้ว ใกล้ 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 อีกนิดนึง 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 ยิงไป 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 นิดนึง นิดนึง เออ อ่า อีกนิดเดียว น้องช้างโผล่มาใหม่ ยิงไป อีกนิดนึง เออ อืม สวยงามอลังการ ตอนนี้นะคะ อยู่ในอันดับที่ หกสิบเจ็ด ของ Legend สอง นะคะ ก็ ก็ดูโอเคอยู่นะ ว่าไหม มาดูกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ กูว่าสิ่งที่สำคัญนะคะ นี่เลย มีส่วนช่วยให้ชนะเยอะมากนะคะ ก็คือ Missile นั่นเอง Missile Power นะ ปกติก็จะอัพให้เท่าๆกับเลเวลของตัวเองเนี่ยแหละ อย่างที่เห็นว่าเราสามารถเอาชนะไปได้ด้วย Missile ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้น Missile combo กันกับ Hellfire นี่มันเลิศนะ ใครที่ยังไม่ได้อัพตัวนี้นะคะ รีบกลับไปอัพกันด่วนๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะต้องพอแต่เพียงเท่านี้นะ เพราะว่าคนเราก็เยอะมากนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันในคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วย วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมติดตามกันใน Bigo ด้วยนะ ไอ ดี ที่ขึ้นตามที่เห็นนี้เลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย